สวัสดีครับ วันนี้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์จะมาทำการขัดครับ ขัดไฟรถนะครับ ที่เหลืองๆนะครับ ให้กลับมาใส่เหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูครับ เราจะใช้ยาสีฟันนะครับ ใช้ยาสีฟัน แปรงสีฟัน น้ำเปล่า แล้วก็ผ้านะครับ วิธีการทำครับ เดี๋ยวเราบีบยาสีฟันนะครับ เดี๋ยวเราเอาผ้าชุบน้ำก่อนนะครับ นี่ผ้าชุบน้ำก่อน เช็ดไปที่เช็ดไปที่หลอดไฟนะครับ ให้ชุ่มนะ พอเช็ดเสร็จนะครับ เราก็ยาสีฟันบีบใส่ไปเลยครับ ทาอย่างนี้เลยนะครับ ทาครับ เราจะทำให้กลับมาใส่เหมือนเดิมครับ ทานะครับ ดูกันถ้าเราไปจ้างร้านขัดเนี่ย ใช้ค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับ แต่อันนี้เราจะลดค่าใช้จ่ายโดยการใช้ยาสีฟันนะครับ พอขัดเสร็จนะครับ เราก็ใช้แปรงสีฟันนะครับ
เอาทิ้งไว้ก่อนไหม
แปรงสีฟันนะครับ ขัดเลยนะครับ ไม่ทิ้งครับ ขัดเลยครับ ขัดไม่เราแปรงฟันนะครับ ขัดไปครับ เราก็จะมีน้ำนะครับ มาจุ่มน้ำ ขัดนะครับ ขัดไปเรื่อยครับ นี่ครับ ขัดนะครับ พอเราขัดเสร็จนะครับ แล้วก็ เอายาสีฟันนะครับ บีบใส่อีกครับ บีบใส่อีกนะครับ ถูครับ ถูแล้วก็ขัดอีกครับ ที่เรามือขัดถูเมื่อกี้นะครับ เพื่อว่า เวลาไฟมันหมองๆเนี่ย คือไฟหน้าหมองปุ๊บเนี่ย มันก็จะ รู้สึกสากๆมือด้วย พอเราเอายาสีฟันขัดไปครั้งแรก พอเรามือถูเข้าไปนะครับ มันก็จะลื่นๆแล้วคราวนี้ มันจะหาย มันจะความสากก็จะน้อยลงครับ เนี่ยครับ พอเราขัดไป เดี๋ยวเราจะได้หลอดไฟที่ใส นะครับ
เราต้องขัดให้ทั่วเลยใช่ไหมครับ
ครับผมขัดแบบ เหมือนเราแปรงฟันนะครับ อืม เนี่ยครับ มันจะใสขึ้นมาเดี๋ยวนะครับพอเราขัดเสร็จนะครับ เราใช้ผ้าชุบน้ำครับ ครับ มันหมาดดังเฮียบ ลองเช็ดดูนะครับ อ่า ครับลองเช็ดดูนะครับ สูง นี่ครับ ไป แล้วก็แปรงสีฟันนะครับ ขัดตรงที่ยาสีฟันมันไม่หมดนะครับ อ่าให้ยาสีฟันออกไป โดยใช้ ยาสีฟันล้างน้ำก่อนนะครับ ตรงซอกๆเนี่ยออกไป อืม ก็ใช้ผ้านะครับเช็ดลงไป แล้วตามด้วยเดี๋ยวเราจะใช้ ผ้าแห้งต่อนะครับ เช็ดซ้ำไปอีกนะครับ
ใช้ผ้าแห้งเช็ดซ้ำครับอ๋อ
อืมพอเช็ดซ้ำไปครับ เดี๋ยวเราจะ ลองมาดูกันครับ นี่ครับ เราได้หลอดไฟที่ อ่าหลอดไฟหน้ารถนะครับเนี่ย ที่ใส่กลับมาแล้วครับ นี่ไงครับ เมื่อกี้จากเหลืองๆมองๆนะครับ ตอนนี้กลับมาใส่แล้วครับ นี่ นี่ครับดูนะครับ ใส่แล้ว ครับถ้าคลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องไทยแลนด์ JP ทัวร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ